จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อดีไซเนอร์สายประชดจาก Balenciaga ต้องมาเล่าความหรูของ Gucci ใหม่
หลัง Gucci ยอดตก 25%เลยต้องรีเฟรชแบรนด์ด่วน ล้าง IG เปลี่ยน Creative Director ใหม่ ดึง Demna Gvasalia จาก Balenciaga ที่เคยพาแบรนด์โต 180%มาแล้ว แล้วกับ Gucci
Demna ทำยังไงใน 2 เดือน
ให้ของพร้อมขายอยู่ในกระแส โดยที่ไม่ได้จัดแฟชั่นโชว์
เกิดเป็นแคมเปญแรก Gucci La Famiglia ครอบครัว Gucci ที่ตีความลูกค้า Gucci 37 คาแรคเตอร์ 37 ลุค มีที่ยืนให้ลูกค้า Gucci ทุกสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นสาย old money ชูราคุณนายมิลาน taste ดี สาย influ รุ่นใหม่ สาย maximal แบบลูกค้า VIP ลาย monogram Gucci ทั้งตัว สายมินิมอลลากาซาไม่ว่าสไตล์ไหนทุกคนก็คือครอบครัวเดียวกันของ Gucci
แล้วเอามาต่อยอดทำให้คาแรคเตอร์เหล่านี้มีชีวิตเป็น The Tiger หนังสั้นครึ่งชั่วโมง นำแสดงโดยเดมี่มัวร์จาก The Substance และทีมดาราฮอลลีวูดระดับท็อป จัดงานฉายหนัง พรีเซนเตอร์เดินพรมแดงแทนแฟชั่นโชว์ กล้าลงทุนในหนังสั้น ในยุคที่คนนิยมเสพแต่คอนเทนต์สั้นๆ ที่ตอนนี้ผ่านไปแค่ 3 อาทิตย์ แต่คนดูมากกว่า 1.6 ล้านวิวแล้ว
และนี่คือโลก Gucci ใหม่ที่จับต้องได้มากขึ้น เล่าเรื่องผ่านตัวละครที่ดูมีชีวิต มี story Demna refresh Gucci ด้วยวิธีการเล่าเรื่องแบบใหม่ เหมือนกับที่Modco กำลังทำอยู่กับวงการครีเอทีฟให้คนรุ่นใหม่หางานที่ชอบ ผู้ประกอบการเจอทีมที่ใช่ กด follow modco.jobs ไว้จะได้ไม่พลาดโอกาสงานดีๆของสายงานครีเอทีฟและดีไซน์
Modco รวมงานครีเอทีฟเพื่อคนเจนใหม่